กลุ่มเพื่อนที่ได้นัดสังสรรค์กัน แล้วก็ได้สังเกตไปเห็นเพื่อนคนหนึ่งที่มีอาการแปลกไป ด้วยความเป็นห่วงเพื่อน ทำให้เขาพยายามติดต่อหลังจากดื่มสังสรรค์กันเสร็จ เพื่อถามถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับเพื่อน แล้วก็ได้นัดสังสรรค์กันอีกรอบ แต่การนัดสังสรรค์กันครั้งนี้เอง ที่ทำให้เกิดเรื่องราวหลอนๆ กับเรื่องที่มีชื่อว่า เล่าสู่กันฟัง นินทาผี ก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของคุณพาคิน ซึ่งเป็นเหตุการณ์ของพี่ที่ทำงานของเขาได้เล่าให้ฟังอีกที ขอสมมุติชื่อพี่คนนี้ว่าเป็นพี่บอยแล้วกันนะครับ เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน ตอนนั้นพี่บอยเพิ่งได้งานใหม่ แล้วที่บริษัทก็ได้มีการดื่มฉลองพนักงานใหม่กัน หลังจากเลิกงาน รุ่นพี่พี่บอยก็ได้พาไปทานอาหารตามร้านประจำที่พวกรุ่นพี่เคยไปกินกัน พอทานเสร็จ ด้วยความที่ในกลุ่มมีผู้ชายค่อนข้างเยอะ เลยชวนกันไปดื่มสังสรรค์กันต่อที่ร้านเหล้า แล้วพอทุกคนเริ่มเมากันได้ที่ ก็จบด้วยการที่พากันเล่าเรื่องผี ซึ่งรุ่นพี่คนอื่นๆในกลุ่ม ก็เล่าไปในทางตลกกันสนุกสนาน บางคนก็เล่าน่ากลัว แต่พี่บอยสังเกตเห็นรุ่นพี่คนหนึ่งที่มีอาการต่างจากคนอื่น พี่คนนี้ชื่อว่าพี่เมียว ทุกๆครั้งที่มีคนอื่นๆเริ่มคุยกันเรื่องผี พี่เหมียวก็มักจะขอตัวกลับบ้านก่อนทุกครั้ง เป็นแบบนี้อยู่ตลอด ด้วยความสงสัยพี่บอยเลยถามพี่เหมียวไปตรงๆในวงเล่าเลยว่า ทำไมเขาถึงต้องขอตัวกลับก่อนทุกครั้ง แล้วเพื่อนคนอื่นๆเอง ก็อยากรู้เหมือนกัน เลยขอให้พี่เหมียวเล่า จนสุดท้าย พี่เหมียวยอมเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง พี่เหมียวบอกว่าก่อนที่แกจะย้ายมาอยู่สาขานี้ซึ่งเป็นสาขาที่อยู่ต่างจังหวัด แกเคยประจำอยู่ที่สำนักงานใหญ่ในกรุงเทพมาก่อน แต่เจอเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้แกต้องขอหัวหน้าให้ย้ายมาที่นี่ ตอนที่อยู่กรุงเทพ พี่เหมียวจะมีเพื่อนสนิทในสมัยเรียนปวชด้วยกันทั้งหมดสามคน รวมพี่เหมียวด้วยก็เป็นสี่ ด้วยความที่ทุกคนมาทำงานที่กรุงเทพทั้งหมด ทำให้ทุกคนได้เจอกันค่อนข้างบ่อย แล้วก็ค่อนข้างสนิทกันมาก มีวันหนึ่ง พี่เหมียวได้ชวนเพื่อนมากินเหล้าที่บ้าน ซึ่งเป็นวันหยุดของทุกคนในสมัยนั้นทุกคนจะเริ่มมีมือถือกันแล้ว แต่ก็ยังคงใช้เพจเจอร์เป็นหลัก พี่เหมียวเพจเจอร์ไปหาทุกคนแล้วก็นัดกันว่า จะมาเจอกันที่บ้านพี่เหมียวในเย็นวันศุกร์ ซึ่งทุกคนก็ตอบตกลงกัน แล้วในวันนั้นประมาณหกโมงกว่าๆ ก็มีเพื่อนคนแรกเดินทางมาถึงก่อน เพื่อนคนนี้ชื่อว่าตั้ม พี่เหมียวบอกว่าตอนที่เจอตั้มวันนั้นตั้มใส่ชุดสีดำทั้งตัว แล้วสีหน้าก็ดูเศร้าๆผิดปกติ แต่เขาก็ยังไม่ได้ถามอะไรเพื่อน เขาชวนเพื่อนไปนั่งที่ห้องนั่งเล่น แล้วก็เตรียมเครื่องดื่มแล้วก็นั่งกินกันเพื่อรอเพื่อนอีกสองคน แต่บรรยากาศตอนนั้นพี่เหมียวบอกว่า เพื่อนเขาไม่ยอมพูดอะไรเลย แต่น่าจะมีเหตุการณ์เศร้าอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเขา เขาเลยบอกเพื่อนไปว่า เดี๋ยวจะไปเตรียมกับข้าวรอเพื่อนที่เหลือ ซึ่งพอพี่เหมียวไปอยู่ที่ครัวเขาก็ทำกับข้าวคนเดียว เวลาตอนนั้นก็ประมาณทุ่มกว่าๆแต่เพื่อนอีกสองคนก็ยังไม่มา พี่เหมียวเลยเพจเจอร์ไปตามอีกครั้ง ก่อนที่เพื่อนจะโทรกลับมาบอกว่า เออใจเย็นๆหน่อยกูกำลังขับมอไซค์ออกไป เพิ่งรับไอ้หน่องเสร็จอาจจะช้านิดนึง ด้วยความที่บ้านเขากับบ้านพี่เหมียวก็อยู่ค่อนข้างห่างกัน เพื่อนสองคนนั้นจะอยู่ทางบางกะปิ ส่วนพี่เหมียวจะอยู่แถวหนองจอก พอคุยกันเสร็จ พี่เหมียวก็มานั่งอยู่ที่หน้าทีวี เขาพยายามชวนตั้มคุยเล่นไปด้วยดื่มไปด้วย แต่ตั้มกลับถามคำตอบคำ พี่เหมียวเองก็ไม่รู้จะทำยังไง จนสุดท้าย เพื่อนอีกสองคนก็มาประมาณสองทุ่ม เพื่อนคนแรกมีชื่อว่าพล อีกคนชื่อว่าหน่อง มาถึงทั้งสองคนก็รีบยกแก้วแล้วก็ชวนคุยกันสนุกสนานเฮฮา พอเริ่มเมา อยู่ๆพลก็หันไปถามกับพี่เหมียวว่า ไอ้เหมียว มึงว่าถ้ากูตายไป กูจะมาหลอกใครเป็นคนแรกดีวะ พี่เหมียวก็ตอบขำๆไปว่า ก็คงเป็นไอ้หน่องละมั้งบ้านมันอยู่ใกล้มึง พอพูดจบหน่องก็หันไปตีไหล่พี่พล แล้วก็พูดว่า มึงจะหลอกกูเหรอ แล้วถ้ากูกับมึงตายล่ะ พวกเราจะหลอกใครดี พลเหมือนจะคิดอยู่สักพัก แล้วเขาก็ตอบมาว่า เออว่ะ พวกเราจะหลอกใครดีวะ แต่คงไม่หลอกไอ้เหมียวหรอกมันขวัญอ่อนจะตาย เดี๋ยวถ้าหลอกมันแล้วมันตกใจตายจะเป็นเรื่องขึ้นมาอีก พอพูดจบทุกคนก็หัวเราะกัน แต่ทั้งสามคนก็ได้หันไปมองที่ตั้ม เขายังคงก้มหน้าก้มตาไม่สนุกสนานเฮฮาเหมือนกับเพื่อน พลเลยถามตั้มไปตรงๆเลยว่า ไอ้ตั้ม มึงเป็นอะไรวะ แล้วทำไมถึงใส่ชุดสีดำ ตั้มเลยบอกว่า กูเพิ่งกลับมาจากงานศพแฟนวะ เพื่อนทุกคนมองหน้ากัน แล้วพลก็ถามต่อไปอีกว่า แฟนมึงเป็นอะไรตายวะ กูเสียใจด้วยนะเว้ย แต่ตั้มกลับเงียบ เหมือนว่าเขาไม่อยากจะเล่าเท่าไหร่ พี่เหมียวเลยปลอบเพื่อนไปว่า ไม่เป็นอะไรนะเว้ย มึงไม่อยากเล่าก็ไม่เป็นไร พวกกูแค่อยากจะบอกว่า พวกกูอยู่ข้างมึงนะ มีอะไรปรึกษาพวกกูได้ แล้วทุกคนก็ดื่มเหล้ากันต่อจนดึกแล้วก็แยกย้ายกัน ก่อนกลับ พี่เหมียวบอกกับตั้มว่า ถ้าถึงบ้านแล้วให้โทรมาหาด้วย ซึ่งตั้มก็ตอบตกลง ด้วยความที่พี่เหมียวเป็นห่วงเพื่อน เขาเลยนอนรอ ดูว่าเพื่อนจะกลับถึงบ้านแล้วยัง แต่เวลาผ่านไปจนถึงตีหนึ่ง เพื่อนเขาก็ยังไม่ติดต่อมาทั้งๆที่น่าจะถึงตั้งนานแล้ว พี่เหมียวเลยตัดสินใจโทรไปหาตั้ม พอตั้มรับสาย ตั้มก็บอกว่าเขามาถึงสักพักแล้วแต่ยังไม่ว่างโทรไป แล้วตั้มก็พูดต่อว่า กูพร้อมจะเล่าเรื่องแฟนกูให้ฟังแล้วนะ ตั้มบอกว่าแฟนของเขากินยาฆ่าตัวตาย พี่เหมียวก็พยายามถามถึงสาเหตุ และตั้มก็บอกว่า ตอนนี้แฟนเขาเรียนพยาบาลแล้วน่าจะเครียด แต่พี่เหมียวก็ยังไม่เชื่อว่าเหตุผลแค่นี้จะทำให้แฟนเขาฆ่าตัวตายได้ง่ายๆ เพราะจากที่รู้จักกันมา ทั้งสองคนนี้ก็ปรึกษากันตลอด ต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่ๆ พอถามไปถามมา ตั้มก็บอกว่าจริงๆแล้วช่วงนี้เขาเองก็เครียด เพราะเขากับแฟนอยู่คนละจังหวัด จะโทรหากันที เวลาอยู่ข้างนอกจะโทรหากันทีต้องต่อคิวที่ตู้โทรศัพท์ แล้วช่วงนั้นตั้มก็ไม่ค่อยมีเวลา ส่วนแฟนเขาก็เป็นพยาบาล เขากะไม่ตรงเวลาที่เขาว่าง จากที่คุยกันบ่อยๆ ทำให้เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้คุยกัน แล้วพอได้คุยกันครั้งหนึ่ง แฟนเขาก็งี่เง่าเอาแต่ใจ บ่นว่าไม่ยอมโทรหานู่นนี่นั่นบ้าง จนสุดท้าย ตั้มเผลอพูดกับแฟนไปประโยคนึงว่า เรื่องแค่นี้ ถ้าคิดไม่ได้ก็ไปตายไป แล้วหลังจากคืนนั้นที่เขาได้พูดประโยคนั้นไป ระหว่างที่เขานอนอยู่ ก็ได้ยินเสียงเหมือนแฟนเขามากระซิบข้างๆหูว่า ไปตายให้แล้วไง พอใจแล้วยัง แล้วเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้น ตอนแรกก็คิดว่าฝัน แต่พอเช้ามาลองโทรไปหาแฟนเขาปรากฏว่า แฟนเขากินยาตายเมื่อคืนแล้ว แล้วเขาก็รู้สึกว่า แฟนเขายังคอยตามเขามาตลอด เหมือนว่าวิญญาณเธอยังไม่ไปไหน พี่เหมียวได้ยินแบบนั้นก็พยายามปลอบใจเพื่อนไป แต่พี่เหมียวเอง ก็รู้จักพี่ตั้มมานาน สองคนนี้ก็ทะเลาะกันบ่อย จากเหตุผลที่พูดมาทั้งหมด ไม่น่าจะทำให้แฟนเขาฆ่าตัวตายได้ พี่เหมียวเลยถามไปอีกครั้ง กูถามจริงๆนะตั้ม ในฐานะที่กูเป็นเพื่อนมึง เรื่องมันไม่ได้มีแค่นั้นใช่ไหม แล้วตั้มก็เงียบไป จากนั้นเหมือนว่าตั้มจะร้องไห้ เขาเล่าให้ฟังเพิ่มมาว่า จริงๆแล้วเขาไปติดนักร้องคาเฟ่ ทำให้เขาไม่ค่อยมีเวลาให้แฟน แล้วแฟนเขาก็จับได้ จากนั้นเธอก็เสียใจ และตั้มเองก็ไม่ยอมเลิก บวกกับที่ตั้มพูดจาแบบนั้นไปด้วยทำให้เธอน้อยเนื้อต่ำใจ แล้วก็คิดสั้นทำแบบนั้นลงไป พอรู้เรื่องราวทั้งหมด พี่เหมียวเลยบอกเพื่อนไปว่า ไม่เป็นไร ยังไงกูก็อยู่ข้างๆมึงเสมอนะ จากนั้นก็วางสายไป พอวันถัดมา พี่เหมียวก็ยังรู้สึกเป็นห่วงเพื่อน เขาเลยโทรไปหาตั้มอีกครั้งช่วงเย็น พร้อมกับบอกตั้มว่า วันนี้มากินเหล้าที่บ้านกูไหมจะได้สบายใจดีกว่าอยู่บ้านคนเดียว แต่ตั้มกลับตอบมาว่า ตอนนี้กูออกไปไหนไม่ได้ ไม่อยากออก พี่เหมียวเลยบอกไปว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูชวนไอ้พลกับไอ้หน่อย ไปกินที่บ้านมึงก็แล้วกัน พอตกลงกันได้พี่เหมียวก็รีบโทรหาพล ตอนนั้นเวลาประมาณหกโมงกว่าๆเกือบจะหนึ่งทุ่ม พอโทรไปที่บ้าน คนที่รับสายกลับเป็นพ่อของพล ยังไม่ทันที่พี่เหมียวจะพูดอะไรพ่อของพลก็บอกว่า เมียว พ่อกำลังจะติดต่อเมียวเลย ก่อนหน้านี้พ่อติดต่อไม่ได้เพราะไม่มีเบอร์เมียว พี่เหมียวก็สงสัยว่าพ่อจะโทรหาเขาทำไมทำไมไม่ให้พลโทรมา แต่ยังไม่ทันที่เขาจะถามอะไรพ่อก็พูดขึ้นมาว่า พลกับหน่อยเสียแล้วนะ พี่เหมียวถึงกับนิ่ง ตอนนั้นเขาพูดอะไรไม่ออก เขาถามพ่อไปว่าเพื่อนเสียตอนไหน พ่อก็บอกว่าเสียเมื่อคืนวันศุกร์ตอนหนึ่งทุ่ม ตอนนั้นพลกับหม่องกำลังจะขับรถไปหาเหมียวแต่เกิดอุบัติเหตุรถสิบล้อชนอัดก๊อปปี้จนเสียชีวิตคาที่ พอพี่เหมียวฟังพ่อเล่าจบ เขาก็สับสนไปหมด เพราะในวันศุกร์ตอนสองทุ่มเขายังนั่งดื่มกับเพื่อนอยู่เลย แล้วถ้าเพื่อนตายก่อนหน้านั้นใครเป็นคนมานั่งกินกับเขา ตอนนั้นพี่เหมียวเองก็นึกขึ้นมาได้ว่า คืนนั้นพี่ตั้มนั่งอยู่ด้วยอีกคน แล้วตั้มก็ได้คุยกับพลกับหน่อยด้วย เขาเลยโทรหาตั้มอีกรอบ แต่รอบนี้คนที่รับสายกลับเป็นแม่ของตั้ม และสิ่งที่ทำให้เขาช็อกยิ่งกว่านั้นก็คือ แม่ตั้มบอกว่า ตั้มกรีดข้อมือตัวเองตายตั้งแต่คืนวันพฤหัสแล้ว พี่เหมียวบอกว่าหูเขาอื้อไปหมด เขาทำอะไรไม่ถูก จนหลังจากนั้น เขามักได้ยินเสียงเพื่อนมากระซิบข้างหูตลอดเลยว่า พวกกูอยู่ข้างมึงเสมอนะ กูอยู่ข้างมึงเสมอนะ ทำให้เขาเริ่มทนไม่ไหวตัดสินใจย้ายมาทำงานที่ต่างจังหวัด เพราะเขาคงอยู่ในกรุงเทพไม่ได้แล้ว เพราะเรื่องที่เขาเจอมาทั้งหมด มันหนักหนาเกินไป แล้วทุกครั้งที่มีคนเล่าเรื่องผี ภาพของเพื่อนเขาก็มักจะลอยขึ้นมาทุกครั้ง ทำให้เขาต้องเดินออกมา พอพี่บอยฟังเรื่องราวทั้งหมดจบ ก็เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่เหมียว แต่หลังจากที่พี่เหมียวได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังครั้งนั้น พี่บอยก็ไม่ได้เจอกับพี่เหมียวอีก จนผ่านไปสามวัน อยู่ๆสามวันหลังจากนั้นก็ไม่เห็นพี่เหมียวมาทำงานอีกโดยที่ไม่แจ้งใครก่อน ด้วยความที่ทุกคนเป็นห่วงเลยเดินทางไปหาพี่เหมียวที่หอพักของบริษัท เห็นว่าไฟยังคงเปิดอยู่ แต่พอเรียกก็ไม่มีคนตอบ ทุกคนเลยตัดสินใจพังประตูเข้าไป ก็เห็นเป็นศพพี่เหมียวอยู่ในสภาพช็อกตายตาเหลือก แล้วหลังจากงานศพพี่เหมียวจบ ก็ไม่มีใครกล้าไปอยู่ห้องนั้นอีก จนเวลาผ่านไปสามเดือนก็มีทีมวิศวะเข้ามาทำงานใหม่ ได้ไปพักอยู่ในห้องของพี่เหมียว แล้วก็มีเรื่องที่ทำให้เขาอยู่ไม่ได้อีกครั้ง เขาบอกว่าเขารู้สึกนอนไม่สบาย ต้องมานอนห้องเพื่อนตลอด จนมีอยู่วันหนึ่ง ระหว่างที่เขากำลังนั่งทำเอกสารอยู่ในห้อง อยู่ๆก็เห็นว่ามีหัวของคนโผล่มาจากใต้โต๊ะด้านล่าง เขาตกใจมาก เลยกระโดดพุ่งออกมาจากระเบียงชั้นสามตกลงมาข้างล่าง แต่โชคดีที่แค่ขาหักไม่ได้เสียชีวิต พอเจอเหตุการณ์แบบนั้น เขาเลยบอกกับหัวหน้าว่าอยากย้ายห้องไม่อยากอยู่ในห้องห้องนี้แล้วทำเรื่องย้ายห้องให้เขาด่วน หัวหน้าเองก็เข้าใจเลยบอกไปว่า เขาให้ย้ายก็ได้แต่ต้องรอให้เขาย้ายออกจากห้องนี้ก่อน เพราะเดือนหน้าเขากำลังจะลาออกไปแต่งงานแล้วค่อยย้ายมาที่ห้องนี้แทน แต่หลังจากนั้นไม่ถึงเดือนไม่ทันที่เขาจะได้ย้าย พี่วิศวะคนนี้ก็ตัดสินใจกินยาฆ่าตัวตายอยู่ในห้องโดยไม่ทราบสาเหตุ แล้วพี่บอยยังได้ยินเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพี่เหมียว ก่อนหน้าที่พี่เหมียวจะตายมาอีกว่า ตอนช่วงที่พี่เหมียวอยู่กรุงเทพ พี่เหมียวกับเพื่อนทุกคนมีพี่เหมียวตั้มพลหน่อย และแฟนของตั้ม ได้ไปล่องเรือกันที่ต่างจังหวัด แล้วเรือก็ล่ม แต่โชคยังดีที่ทุกคนรอดมาได้ แล้วหลังจากนั้น ก็ไปหาพระให้ท่านช่วยดูดวงให้ พระท่านก็บอกมาว่า กรรมของผู้โยมมันยังไม่หมดนะ ถึงเวลา เขาจะมาเอาผู้โยมไปหมดทุกคน แล้วก็เกิดเหตุการณ์กับเพื่อนของพี่เหมียว พอพี่เหมียวเจอแบบนั้น เขาก็กลัวว่าเขาจะเป็นรายต่อไปเลยตัดสินใจหนีมาอยู่ต่างจังหวัด คิดว่าอยู่ที่นี่น่าจะไม่มีอะไร จนสุดท้าย พี่เหมียวเองก็ไม่รอดเหมือนกัน และนี่ ก็คือเรื่องราวหลอนๆทั้งหมด ที่คุณพาคินได้ยินได้ฟังมา ใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟัง ก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ เรื่องหน้า เราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหน มานินทาให้ทุกคนได้ฟังกัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ